เอาละครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามากับเกมใหม่ที่ผมว่าต้องมันแน่นอนเลยนะครับสำหรับเกมนี้ มันเป็นเกมแบบ multiplayer แต่ว่าเราจะได้มายิงไดโนเสาร์กันนะครับผมชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะชอบเช่นกันนะครับมีอาวุธ ให้โหลดให้เลือกอะไรเต็มไปหมดเลยนี่หว่า โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะครับตอนนี้มีปาร์ตี้ให้เล่นด้วยก็เดี๋ยว part เนี่ยผมลองมาเล่นคนเดียวก่อน คือเดี๋ยว part หน้าผมจะพาทีมงานผมมาเล่นนะครับอ่ะลองเล่นภารกิจแรก Homebound นะครับโอเค เลือกตัวละครได้ ตัวไหนดีวะเนี่ยโอ้โหอันนี้เล่นปืนหนักเลยดีกว่า ผมเป็นคนที่ชอบแบบปืนหนักอะ
We are going planet side.
ไป เล่นผู้ หญิงเลยครับ
Ah, I won't disappoint.
เฮ้ยจริงๆก็เปลี่ยนได้อยู่เนี่ยเปลี่ยนเป็น shotgun ก็ได้ครับปืนพกมีอะไรบ้างวะ ปืนพกก็มีแต่ปืนพก ซึ่งตอนเนี้ยดูแล้วน่าจะต้องแบบ ใช้เก็บของเก็บอะไรกันมั้งเก็บเลเวลพวกเนี้ยผมว่า อ๋อนี่เชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนี่หว่า ว่ากันทีหลังไปโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เราเข้ามาสู่ในเกมแล้วครับเฮ้ยภาพสวยใช้ได้เลยทุกคน รู้สึกว่าเขาจะให้เราเข้าไปในนี้ครับ
Ah, how I've missed this.
เอาแล้วไป แต่เมื่อกี้ตอนแรกนี่มันเป็นปืนในปืนกลน่ะแต่ว่าผมไปกดผิดนะครับได้ปืนลูกซองมาก็ไม่เป็นไร จริงๆแล้วลูกซองอาจจะยิงสะใจกว่าก็ได้ครับไม่แน่วู้ โห ถือว่าแจ๋วทีเดียวครับโอ้โห มองข้างล่างได้ปะเนี่ย อุ้ยลงมาแล้วครับ
Ah, planet side again.
เอาละใช้ได้ ครับ
I've missed this place.
โอเคนี่ คือ
Sarah, what is our first objective?
Homebound นะครับผม ไปครับ
Hey, hope the drop was alright.
ภารกิจเป็นไงบ้างตอนนี้
After going through some logs, I've located several dropships stashed away in the old airfield hangars, just waiting to be reclaimed.
เดี๋ยวผมขึ้นไปสำรวจ ก่อนหูมีเยอะเลยนี่หว่าต้องไปด้านนู้น เอาละครับไป ที่ Airfield Hangar ครับ
Get to a hangar and we'll take it from there.
ไปเดี๋ยวไปถึงตรงนู้นก่อนค่อยว่ากันครับผม ไม่มีรถอะไรให้ขับบ้างเลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนดิอันนี้ยิงระเบิดได้นะครับ วิ่งไกลอยู่นะ โอเคจุดที่ใกล้ที่สุดคือฝั่งนู้นนะครับ ช่วงนี้คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสอนไหมหุย เดี๋ยวระหว่างทางมีตัวอะไรสักอย่างครับกดค้างเพื่อทำการจู่โจมน่าจะดีที่แรงขึ้นได้ Q Tactical Ability อันนี้กูทำอะไรเนี่ยอุ้ยโอ้ เฮ้ยเขากำลังโอ้สอนกูอยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนเอ้ย เอาดิเฮ้ยมันเว้ย โอ้เย่ เป็นไงไอไดโนเสาร์ เอาละอันนี้ไปทำอะไรมาเนี่ย บาเรียนี่หว่า
I love all of you. You know that,
อ๋อนี่มี skill นะครับเหมือนจะใช้พลังหูด้านหลังมาเต็มเลยโอ้
yes?
โห แล้วอุ้ยอันนี้พลังระเบิดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ระเบิดอะไรพุ่งมา โอ้โหโหดกันจังโหดกันจังมาเด้ ตีแน่ตบด้วยปืนหุ้ยตบด้วยปืนปิวเลยนี่ว่าหุ้ยดูแล้วมันน่าจะมาเยอะอยู่นะครับระเบิดไปแดกวะโอ้ มาโอ้ยมันมี
Throwing grenade.
step ที่จะโยกหลบได้นะครับอ๋อไอตัวนั้นพ่นไฟได้นี่ว่าตีลูกซองค่อนข้างที่ยิงช้าพอสมควรนะฮะเอาระเบิดไปครับผมโอ้กระเด็นผมว่าไม่ตายแน่นอนเลยตัวนี้อึดครับ ตีแน่ นี่แน่ล่วง ล่วงว่าวล่วงว่าว โอ้โห reload เว้ย reload เว้ย skill เปิด skill เปิด
All of
อันนี้น่าจะรีเลือดได้นี่มึงมาเดี๋ยวลองปืนใหม่ดูดิปืนพกดูดิโอ้โหปืนพก
Should have known better than to try and easily stole those.
รัว พอสมควรเลย นี่ว่า โอ้โห ใช้กับ macro ก็ได้ครับ อ๋อไอ้ท่านี้เวลาโดนแล้วหูจะอื้อนิดนึง มันเก็บของมาได้นี่ว่าเป็นพวก sample พวกพิษอะไรพวกนี้ครับเอาละโอเคไปกันต่อ วิ่งกันเลยครับ น่าจะมีการเติมเลือดในการกดปุ่ม H นะครับปุ่ม T นี่ทำอะไรวะ เดี๋ยวลองวางเราไปก่อน
How about some goodies?
อ๋ออันนี้อาจจะเป็น AirDrop หรือเปล่า มาตีเนี่ยตบด้วยปืนเป็นไงพวก ขบวนไปครับ โอ้โห คือมันก็จะสามารถที่จะโยกหลบอาวุธของเราได้ด้วยนี่หว่าเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เก๋าเก๋า เก๋าเก๋า ตายเปล่าตายแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวดูดิว่ามีอะไรบ้าง เริ่มมันแล้วครับ อ๋อมันเป็น ammo kit ครับผมอันนี้ นี่แสดงว่าลูกกระสุน ไม่มีวันหมด แน่นอนทุกคน
Oh, great! We've been looking for that dropship.
โอเคกำลังมาที่ dropship ครับ
If you can, help out and repair it.
ช่วย repair หน่อย กด X แล้วก็กด อันนี้เฮ้ย อันนี้คือฟิวเหรอ อ่ะ
A payload would be nice.
ลองดูครับนี่ลงมาแล้วโว้ ลงมาอย่างไว ข้างบนโอ้โห แม่งมี กลิ้งหลบด้วยเละไปอุ้ยมาเต็มเลย
That's what I'm talking about.
เฮ้ยโอ้โห มันค่อนข้างไวเลยเนี่ย อุ้ยมันว่ะ <laughs> มันกว่า Left 4 Dead อีกกูว่า ตี ตีมันต้องมาหลายๆคนเดี๋ยว part หน้าทีมงานผมมาแน่ ตบให้กระเด็นก่อนแล้วค่อยยิงซ้ำ อุ้ยมันสมจริงมากเลยเนี่ย เนื้อนี่ต้องบอกแล้วว่าถึงกับเละนะครับ เก็บ fuel kit มาแล้วก็เอามาใส่นี่ใช่ไหม เอาล่ะ repair ครับ repair อยู่ อุ้ยโอ้โอ้โห พอส่งไปแล้วมันดีขึ้นไปต่อครับอุ้ย ผมได้ยินเสียงคำราม ไม่น่าจะมีตัวใหญ่มาครับเดี๋ยวลองเติมเลือดดูหน่อยดิ อุ้ยนั่นอะไรเนี่ยอุ้ยแข็งสามเขามาโอ้มาเยอะเกินโอ้โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้โหเต็มนะครับเต็มแล้วโอ้ โอ้ย ไอ้ ตัวนั้นโอ้โหโหดแน่นอนโหดแน่นอนครับจัดไป ต้องเปิดของเปิดของเปิด
Oh, no, you don't. I can.
So, a fuse kit works in harmony with new biometric data tied to the uplink and the wavelength that you're waiting.
พลัง มีท่าอะไรต้องใช้ หมด ดูเหมือนจะมีปัญหาครับเพราะว่ามันไป
You know what?
ก่อกวน การ repair ของเรา
It's a lot of stupid babble, but the point is,
คน เดียวก็ยากกันเนี่ย
Have to stay close.
<laughs> คนเดียวยากว่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูมันมีปัญหา เข้ามาก่อน resume โอเค ต้องให้มัน repair ต่อระหว่างนี้เราก็ต้องแบบเจอกับ wave ที่โหดมากพอสมควรครับ
Bullets aren't getting through.
เลือดกูจะหมดแล้วเนี่ยทำไมพวกมึงมากันเยอะจังเนี่ย โอ้โห ไปไหวเลี้ยว มา อุ้ย เหมือนมันกลายเป็นอัลฟาเลยด้วยนั่นไงไปทางด้านนู้นอยู่ reload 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 นานเหลือเกิน
Didn't think so.
กูไม่น่าเอาลูกซองมาเลย resume resume ถอย กด Q ลงไปครับอุ้ยโอ้ไกลมากไกล มาก
It's no use.
อุ้ย มันมีตัวไป พังอันนู้นอยู่เรื่อยเลยตบด้วยปืน กระเด็นยิงซ้ำ ใกล้เสร็จแล้วดีกว่าเปิด เราต้องโอ้โห ผมไม่ทันมันแล้วเนี่ย มันโหดเกินอู้ เฮ้ย เลือดเลือดเลือดเติมเลือดหน่อย ฉีดยา ฉีดยา
Just mending myself a bit.
โอ้ย โอ้ยโดน ได้เลือดนิดนึงขึ้นที่สูงดีกว่ากูไม่ไหวแล้วตรงนั้น repair โดนแบบว่ายกเลิกไปก็ไม่เป็นไรสู้ไม่ไหวเว้ย
Got you good.
เย้ มาเจอด้านล่าง ลงมาเลยลงมาเลยหูสามเขาเนี่ยแม่งแรง โอ้อย่างแรงเลย วิ่ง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  โอ้ยังตามอีก ลูกกระสุนกูก็หมดแล้วด้วยวิ่งหนีวิ่งหนีปีนนี่ได้ปะ ปีนขึ้นมาก่อน เติมเลือดก่อน กำลังเสริมมีไหม อยากได้กำลังเสริมเหลือเกิน ถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวเราต้องเรียก airdrop นะครับลงมาช่วยหน่อยละ
There we go. Sarah, could you be a dear and tantalize?
ขอ อาวุธอุปกรณ์หน่อยครับ ลงมาเลยดีมากครับผม ยิง ยิง แม่งยิงโคตรช้าเลยลูกซอง มาแล้วมาแล้วอุปกรณ์กูมาแล้ว เยี่ยม มีระเบิดแถมให้กูบ้างไหมเนี่ยโอ้โหมันเปิดปั๊บกันสุดจัดเลยตอนนี้ โอ้แม่งเอ้ย นี่นี่โอ้ไม่กูตบมันมาตบกลับแรงกว่าอีก บาเรียช่วยอะไรได้บ้างวะ ต้องกดเปิดเหรอ เฮ้ยพอกดแล้วมันก็จะหายไป คือตอนนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะต้องบอกก่อน เพิ่งมาสดๆร้อนๆโอ้แม่ง เอาเหรอนี่นี่นี่ ของไอ้นี่แหละมึงตัวเรียกเพื่อนเลยมึงอะตัวเรียกเพื่อนเลยมึง นี่นี่เละไป หลังเข้าอีกแล้ว มา
Look at us.
ทีนี้มา มันกันหน่อย
Who would have thought?
ตีอุ้ยโอ้สามเขาแม่งยิงพลังได้ สุดจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าทำผม โอ้ย
Should have known better than to try and eat little old Rose.
แม่งโหดเกินเว้ยเฮ้ย มันโหดเกินไป ถอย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  ลงไปด้านล่างก่อน ดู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 มัน ใครจะไปสู้มึงโหดขนาดนี้เปิดเครื่อง แล้วมันหนีเองน่าจะง่ายกว่ามึงเนี่ย หนีครับหนีครับโอ้ วิ่งตามกูมาอีกไอ้บ้าปืนพกเข้าไปเนี่ย มีคนไปขัดขวางการซ่อมแซมของกูซะ โอ้โหแม่งไม่สะทกสะท้านเลยครับ อู้ไม่สะเทือนอู้ตีกันเองอีกว่า เปิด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 ต้องหนีครับต้องหนี มันฆ่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะสามเขามันแบบบ้าพลังมาก ดูแค่ตัวเล็กก็ไม่รอดอยู่แล้ว โอ เค
Saves me from having to call in a favor from the salvage.
repair เรียบร้อยครับตอนนี้ เห็นเลยฮะโอ้โห เห็นเลยครับผม ไปแล้วครับอย่ายุ่งกับผม โอ้โหโหดเกิน ปีนขึ้นนี่เลยภารกิจต่อไปเนี่ยคือโอ้ขึ้นไม่ได้ว่ะโอ้ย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 เสียวหลัง เสียวหลังมากครับตอนนี้ คือมันไม่มีเก็บของเติมเลือดบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ความอันตรายระดับกลางครับ ขึ้นตรงไหนได้บ้าง
This is it. If they're here, they're in the hangars.
โอเคครับ ตอนนี้พวกมันน่าจะอยู่ในฐานครับผม ผมต้องหาทางเข้าไปที่ปลอดภัยที่สุด เสียงเนี่ยมันตามหลังผมมาเลยเนี่ย ขออุปกรณ์เสริมช่วยหน่อยเร็ว
Requesting supplies.
มึงไม่ให้ระเบิดกูบ้างเลยเนี่ย อุ้ย โอ้ มาแล้ว ยิงก็ไม่ตาย ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ตายยากเหลือเกิน ส่งบาเรียไป ไปกด F เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไร แต่มันจะเก็บบาเรียทันที มาแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มันชนเพื่อนมาฝากผมอะ เอาตัวที่แบบว่าพอฆ่าได้ก่อน มาเลย อู้โยก โยก โยก โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โอ้ ปิว ปิว มันก็ตีกันเองอยู่เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้กระโดดพุ่ง พุ่งเหรอ กูเริ่มจับสเต็ปการเคลื่อนไหวของมึงได้แล้ว ไอ้สามเขา
Need to aim somewhere else.
เข้ามาเลย มาเลย เข้ามา อู้โดน อู้ ปิว กูปิวเลย ตอนนี้ reload อยู่ครับ มา มา เอาดิ เอาดิ ถ้ามันไม่ตายมันก็ตามเราอยู่งั้นแหละครับ เอ้ย โอ้โห อย่างอึด
Shots are bouncing off.
อย่าง อึดแม่งเอ้ย โอ้โห
Don't need to worry about that bull anymore.
สุดยอด ตายมึง ตายยังวะเนี่ย โอ้โห อย่างโหด กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเลือดเราตอนนี้นี่มันจะหมดไปล็อกนะ โอ้ มีระเบิด เอาละ เราต้องใช้ประโยชน์จาก สิ่งของนะครับ ประกอบฉากด้วยนะครับ
Wow, you found one!
โอเค
Oh, but it looks like the dinos have been nesting here.
เฮ้ยดูเหมือนว่ามี ไดโนเสาร์ ครับโอ้โห มากัน เต็มเลยอุ้ย
Get rid of that dino stuff so we can get the ship out of here.
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเกมนี้ กูว่า ต้องพาพวกมาเยอะๆแล้วโอ้โห โหดเกินโอ้ ย
We're gonna have to clear up the dino goo before we can proceed.
ใช้คอมพิวเตอร์แล้ว มันอยู่กันเต็มเลยดิกูจะสู้ไงเนี่ย
I love all of you.
เดี๋ยวนี่ skill เติม เลือด กู
You know that, yeah?
เฮ้ยขึ้นได้ดิขึ้นได้ดิเร็วขึ้นเร็วๆดิโอ้ ยิง ยิงยิง ต้องยิงกดอันนี้เนี่ยเดี๋ยว น้ำลงน้ำลายเต็มไปหมดกูว่าเปลี่ยนปืนพกน่าจะไวกว่ามั้งเนี่ยโอ้ยปืนพกมาปืนพกมาดิปืนพกมาดิโอ้โหโอ้โหวาง <laughs> โอ้ยปล่อยผม ยิงไม่เป็นไรเลยด้วยปืนพก เร็ว reload reload ช้าเกิน โอ้ยหล่นเร็ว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  เพนครับเพน ขอดีก่อนได้ไหมเนี่ยเลือดจะหมด วิ่ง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 มันมีเหนื่อยบ้างวะเกมนี้ ถอยมาก่อน โอ้โหกูต้องยิงกันนี้ไปเนี่ย แม่งยิงกันนี้เลยดีกว่ามั้ง เอาดิพวกมึงตายเร็วๆตายเร็วๆเอ้ยเร็ว อันนั้นมันเป็นระเบิดโอ้โห งั้นอันนี้เลยมึง อันนี้เลยมึง อันนี้เลยมึง เร็วรีบระเบิดดิโอ้ย เร็ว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 โอ้โห มันไม่ระเบิดง่ายว่ะ เย้เอาดิ โอ้ยโอ้โหกว่าจะระเบิด สุดจัด หมดไหมเนี่ย โอ้ เหนื่อยเลยทีเดียว นี่ดูดิทำอะไรได้บ้าง
Goo be gone! <laughs>
โอเค
Great job.
Great job
Connected.
เชื่อมต่อครับ
Perfect. Moving it outside.
Perfect ครับไปแล้วครับผม ทำภารกิจคนเดียวโคตรยากเดี๋ยวขอนี่หน่อยขอ ของหน่อย
I'm going to need some supplies.
ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์ร้อนเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์สักครู่นะครับ เรียบร้อยยืนนิ่งก่อน โอเคลุยกันต่อ เมื่อกี้ไปเปิดแอร์มานะครับทุกคน เก็บของเก็บของเต็มแล้ว มันไม่ยอมแถมระเบิดมาให้กูบ้างเลย นะไปกันดีกว่าขึ้นบน ภารกิจแรกก็ค่อนข้างยากแล้วเนี่ย นี่อะไรบ้างวะเนี่ย ไปต่อไปครับ hangar ต่อไป
There's one. And in great shape.
เอาละครับ
Let's get it homebound.
ต้องดูให้ ดี
Make sure it's ready to go and plug me into the console.
เขาบอกว่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปเชื่อมต่อครับเข้าสู่ระบบ แสดงว่าเดี๋ยวพอกูเชื่อมแล้วมึงมากันเต็มแน่นอน ไม่มีอะไรให้กูเลยเนี่ย เป็นไงเป็นกันอ่ะไป
Uplink is ready.
นี่มันมีอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ย
Let's get it out into the fresh air.
อันนี้น่าจะเป็น emote
Some goodies over here.
อ๋อนี่เวลาเล่นหลายคนก็คือสามารถสั่งการได้ เนี่ย
Dino!
โอเค ได้ไม่ยากมาก เอาอันนี้แค่นี้เองเหรอ ไม่มีอะไรเว้ยอ๋อหลอกให้กลัวแต่อันต่อไปนี่ไม่แน่เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็น ลูกกระสุน ส่วนใหญ่พวกยาจะหายากนะครับ อ๋อกด X เรียก booster มาได้ครับ
Please send the payload.
เอามาขอของหน่อยเถอะ เอาตัว boost มาช่วยกูหน่อย ตอนนี้กูกำลังลำบากเลยเนี่ยมีอะไรบ้างวะไอ้ booster นี่คืออะไร อ๋อมันเก็บมาแล้ว ตอนนี้มีครบ อ๋อน่าจะเอามาใส่กับพวกนี้ป่ะ เป็นหนึ่งในภารกิจนั่นแหละ
Booster set.
โอเค booster จัดการติดตั้งเรียบร้อยพุ่งมาแล้วครับ
Supplies are on their way home.
เราจะส่ง supply ขึ้นไปข้างบนไง เรียบร้อยแจ๋ว ไอ้นี่ยังใช้ไม่เป็นสักทีหนึ่ง อ๋อถ้ากดอีกทีนึงจะเป็นการเก็บ นี่ไงถอดได้ แล้วมันวางลงไปเนี่ยเมื่อกี้ไดโนเสาร์มามันก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยนี่หว่าเดี๋ยวต้องหัดใช้ เปิดตัวดูครับ activate South Radar Antenna โอเคได้เลยครับเปิดเรดาร์ครับผม
Nothing here. Perfect. That should be all of them. But I still can't access their autopilots without a sturdier signal.
เดี๋ยวตอนนี้ลอง สำรวจดูข้างในดู ก่อน
Find and activate the nearby radar antenna.
มีไฟฉายบ้างไหมเนี่ย
That should give me access.
พอเราเดินเข้ามามันก็จะสว่างอ๋อตัวละครเราพกไฟฉายอยู่แล้ว จุดต่อไปต้องไปที่เสาอากาศนะครับทางฝั่งนู้น โอเค เส้นทางน่าจะสะดวกดีนี่ขนาดแบบแค่สามเขาน่ายังโหดขนาดนี้ถ้าเป็นพวกทีเล็กมันจะโหดขนาดไหนวะ เดี๋ยวตอนนี้ต้อง reload ปืนให้พร้อมก่อน มันมี quick สลับปืนไหมกดปุ่มสลับปืนไวๆมีไหม ไม่มีนี่หว่ามันต้องกด1กับ2หรือไม่ก็ ใช้ scroll mouse โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเมื่อกี้ตอนจังหวะสลับปืนเหมือนจะวิ่งไวได้นี่หว่า ดีอยู่ ตรงนี้เป็นนี่สวิตช์ควบคุมเสาอากาศ
Okay, here we go.
Here we go ไปครับ อุ้ยโอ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 ้ย
Crap. Seems I overcharged the antenna a bit.
ต้องการซ่อมแซมครับ เสียหายครับ fuel kit ส่งมาเลยส่งมาเลย
Could you fix it for me? Got a fuse kit ready to descend.
มาแล้วโอเค fuel kit พร้อมแต่ว่ากูว่ามาแน่นอนเลยไอ้พวกไดโนเสาร์อ่ะนี่มีอะไรมีประโยชน์บ้าง Equipment อุ้ย มันให้ยาเพิ่มแล้วครับตอนนี้ ปั๊มยาปั๊มยาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ทันได้ปั๊มเลยกู
Taking a sting.
แป๊บหนึ่ง ของใส่ก่อนหลบไปนี่ระเบิดไปแดกโดนอะไรมึง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตกใจมาเยอะมาก ถังระเบิดถังระเบิด ถังระเบิดอยู่ด้านหน้านู้น ยิงสาดใส่ถังระเบิดโอ้โห นั่นแหละอุ้ยระเบิดเละเลยครับ
If you stray too far from the fuse kit, it won't function.
Repair มี ปัญหาครับ อันต่อไปปู้ โอ้ไอการระเบิดนี่ไม่โดนเราด้วยนี่หว่าเหมือนจะทำให้เราเป็นอมตะครับ ตอนนี้นี่โอ้โห repair เลือดก่อนครับผม เร็ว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  repair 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 โอ้โหข้างหน้าเต็มข้างหน้าเต็มตีเนี่ยตบด้วยปืนก่อน ลูกซองกูมา ระยะนี้ลูกซองกู จัดไป จัดไป โอ้โหเต็มเลยครับเอาดิเอาระเบิดไปแดกดิอยู่กัน เยอะๆแบบนั้น
Got you good.
ได้ นี่มันอะไรวะ นี่ barrier มันเหรอ
Oh, a flat back.
โอ้ ย ไอ้นั่นมันเฮ้ยหลบหลบกูหน่อย ท่าหน่อยท่าหน่อย เปิดท่าไม่ได้เดี๋ยว reload อยู่แป๊บนึงมานี่ก่อน โอเคท่ามาครับเรียบร้อย อุ้ยอย่างโหด อย่างโหด อย่างดุเลยแต่ละตัว อย่าขวางอย่าขวาง ถ้าล่อไปตรงนู้นไปฆ่ามันก่อนได้ป่าวะ ระเบิดมันน้อยเกินไป ต้องล่อมาฆ่านี่กูหาระเบิดแป๊บ ต้องเอาระเบิดใหญ่ๆเมื่อกี้กูยิงตรงนี้พังไปแล้วด้วย นี่ถังใหญ่อยู่นี่ มามันกันตรงนี้ มาตามแล้วครับตอนนี้นี่ยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อนครับ พยายามอยู่แถวนี้ อีโอ้ ว้าวสวยโคตรสวยโอ้โห ไอเคโลมา ผมว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันหมดทุกตัวก็ได้ เรากลับไปก่อน กลับ มาเรียมาเรีย ลงไปก่อนดิมันใช้ประโยชน์ยังไงไม่รู้กูวางไปก่อน โอ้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  เมื่อกี้มันมีน้ำแตกนะตรง <laughs> ที่เราวางบาเรียเดี๋ยวพอน้ำแตกเดี๋ยวพวกมึงแบบไอ้นี่กันอีก เอาละเอาละไประเบิดปุ้มโดน ไอ้ตัวนี้โอ้โหดีโลพ่นพิษกันใหญ่ โอ้ยจัดกูหนักเหลือเกินถอยถอยเฮ้ยโอ้โห ไม่เป็นไร เยี่ยมโยเยี่ยมโยคือมันโดนกันเองได้นะไอ้ท่าเมื่อกี้โอ้โห หนักมาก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  อู้อย่าขวาง แย่แล้วแย่แล้วเลือดดิเลือดดิปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา อัดเลยครับอัดยาเลยครับ จริงๆยามันต้องใช้ตอนเลือดแดงจะดีมาก โอ้โหข้างหน้าเต็ม เต็มกันเลยเอ้าที่แคบๆอย่างนี้ต้องจัด ระเบิดยังเหลืออยู่นะครับ
There we go.
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Up and running again.
อุ้ยอุ้ยไฟ ดูดไฟดูด
There they go.
ไฟดูด กู
I'll make sure they make it back to the gateway safely
แป๊บ หนึ่ง
while you get going to the other airfields.
ได้แล้วเหรอโอ้ได้แล้วนี่ครับ ไปเลยครับอุ้ย เร็ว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  ไปเลยครับไปที่ airfield ครับผม โอ้สุดยอดอลังการมาก มีจุด A จุด B วิ่งยาวเลยโห เวลาวิ่งก็ไม่ให้ reload ด้วยคือ reload มึงต้องเดิน นี่ไง ถ้าวิ่งปุ๊บหยุดทันที โอ้ยยังตามมาอยู่ <laughs> ยังตามกูมาอยู่เลย ไม่ดูกันจริงปะเนี่ย วิ่ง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  ถ้าเอาไอ้นี่หล่นลงมาบนหัวมันได้ปะเนี่ยลองดูดิ ปุ้มกระเด็น <laughs> ตายเลยนี่หว่า
You made it. Find a way inside the hangars and see what you can find.
อุ้ย ภารกิจมันเยอะนี่หว่าเนี่ย ต้องเข้าไปใน hangar ครับ มากันแล้วมากันแล้ว มากันแล้วอู้อันนี้ยิงปุ๊บระเบิดเลย บางอันก็ยิงแบบต้องรอระเบิดบางอันก็ระเบิดเลย ใช้ไม่เป็นแล้วกูหรือลูกซองมันแรงวะ เอาเด้อไอ้ นี่ โดนมึงโดนโอ้ ว้าว พยายามเข้า สู่ด้านใน
All right, perfect. Give me access and I'll do my thing.
กูสู้มึงไม่ไหวอยู่ แล้วกูรู้ ดี
Logging in.
มา log in มา ตึม
Out she goes.
ตึมเข้าไปตึมเข้าไปเมื่อกี้ถ้ากูเอาไอ้นั่นมากูเอาอยู่แน่ปืนกลน่ะลูกซองมันยิงไม่ทัน ถ้าเล่นลูกซองก็คือต้องพาพวกมาด้วยโอ้โหกว่าจะตายแต่ตัวค่อนข้าง นานครับตัวหนึ่งอึดเลยดีเลยครับ เดี๋ยวมันติดอะไรวะเนี่ย ไม่ติดนะโอเคไปต่อได้ครับ จริงๆแล้วหลักๆเลยผมว่าเราต้องสู้ด้วยระเบิด รอครับรอครับรอ Come on baby come on baby come on baby เร็วเร็วเร็ว โอ้โหดำดินเหรอ ดำดินเหรอโดนนี่ โอ้นั่นแหละ อีกชุดหนึ่ง โอ้มันเอาระเบิดมาด้วย ไอ้นี่มัน Oviraptor ไงที่มันชอบขโมยไข่ไง โอ้โห นี่ ได้เวลากูคืนบ้างละ
It's working.
กูเอาคืนบ้างละ ดูว่ามันดำดินโอ้โหแจ๋ว ได้ลมตื่นเต้นมากนะฮะตอนนี้ จุดต่อไปครับผม ผมยังจะเล่นมันต่อด้วยอันนี้โอ้ยอีกพลาด
What beautiful fireworks.
โดน beautiful firework booster มา ลงมาเลย โดนมึงแน่อุ้มจังๆ เฮ้ยเฮ้ย เอา ถือหินเหรอถือหินเหรอ ตบเข้าไปให้กระเด็นอุ้ยทะลุเข้าไปในนู้นได้เลยเหรอ โอ้โหดเกินนี่แน่ล่วง เก็บ booster มาก่อน เมื่อกี้มันเก็บไม่มาดีกว่าเดี๋ยวแป๊บเอ้าโดนไฟลวกโดนไฟลวก เก็บ booster โคตรชอบเกมนี้ถูกใจแล้วนะครับ มา reload reload
Perfect.
โอเค perfect
I'm sure it'll come to good use.
อ่ะ จุดต่อไปครับ
Great, found one.
โอ้ยข้างในมีเยอะปะเนี่ย
Although, yeah,
โอ้มันล็อก อยู่
you're gonna need to clear that gunk up.
เดี๋ยว กี่ตัวกี่ตัวออกมาทีเดียวเลยออกมาทีเดียวเลย ระหว่างนี้วิ่งโยกวิ่งจุกจุก จุกก่อนเปิดเครื่อง
Until you've cleared the gunk, I really can't do anything from here.
จุกจุก จุกเอ้ยโอ้โอ้โอ้ท่าไม่ตาย กูมีท่าอยู่เฮ้ยท่าไม่ตายนี่ต้องบอกเลยว่า
Yeah.
ใช้ยามฉุกเฉินดีๆนั่นแหละ โอ้ คือตัวเราโดนเนี่ยเราจะเสียแค่นิดเดียว แต่ถ้าเป็นพวกมันโดนมันเสียเยอะ ชาร์จก่อนชาร์จยาก่อนปั๊มยาก่อน ยาเราเหลือไม่มากนะครับในตอนนี้
Healing up.
นี่ไง ต่อไปจุดต่อไป เร็ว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  นั่นแหละดีโอ้ยโอ้ยหูแม่งเอ้ยโอ้ยโอ้โห มันอย่างพิ้วเลยว่ะ ไม่ไหวว่ะ ทำลายนี้ก่อน อย่าขวางอย่าขวาง ระเบิดต้องใช้เกิดประโยชน์เอาละหมดแล้วนี่ว่า หมดแล้วลืมดู งั้นต้องหา ถัง ให้ถังช่วย กูไม่ได้ reload สักทีนึง มาเร็ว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 เอาไปอีกหนึ่งถัง เหลืออีกน่าจะไม่กี่ตัวแล้วครับ ล่วง อีกหนึ่งถังครับ รอไอ้ตัวนั้นน่ะตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าแม่งมันอึดมาก
What beautiful fireworks!
เอาให้สวยๆโอ้ตีนกาได้ด้วยครับตัวนี้โอ้มัน warp ได้ตีนกาได้ตีนี่ ตี warp แบบมึงอ่ะโอ้โหอย่างผิวอ่ะ โคตรเทพมีพลังสายฟ้าด้วยแจ๋วตาย ข้างหลัง โอเค เอาไงต่อดีวะเนี่ย ค่อนข้างลำบากแล้วครับโอ้โหโอ้ตีกูใหญ่เลย เดี๋ยวต้องไปเคลียร์นี้ก่อน คือระเบิดแม่งเริ่มเหลือน้อยแล้ว วิ่ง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  ยิง ยิงโอเค จัดไป เรียบร้อย
Great work. Ship looks clear.
ไปครับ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 คอมพิวเตอร์ ส่งไปเลยครับไปเลย
Sarah, do your
ซาร่าจัดการหน่อย
Great. Let's get it outside.
เอาละออกข้างนอกได้ พร้อมมา มีระเบิดอีกถังพอดีเลยจัดให้เลย โอ้แม่งบางตัวก็วิ่งฝ่าระเบิดไปได้ระเบิด2ต่อระเบิด2ต่อไอ้น้อง มาไอ้น้อง มาเรีย กูลงไปก่อนใช้ได้ไม่ได้กูไม่สน มาที่อันต่อไปนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด4เลยเนี่ย
Just what we're looking for.
เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้เดี๋ยวผมจะจบ
Plug me in and I'll move it outside.
ภารกิจอีกสัก2อันของ dropship นี่ก็พอเลยนะครับเพราะว่า ยาวมากเลย
Uplink is ready.
เราต้องการพรรคพวกช่วยจริงๆแล้วอ่ะ
There we go.
ไปเลยไปเลยไปเลย ไถมันไปด้วยดิโอ้โหโดดใส่โดดใส่กันเลยเหรอ โอ้ยนี่ไงเอาตรงนี้ละมึง เอาตรงนี้ละมึง นั่นแหละแลกกันเลยเผาแม่งให้หมดเลยโว้วิ่งโอ้โหวิ่งออกมาหน้าตาเฉยครับ
Look at us.
กูรอใช้ท่าอยู่แล้วมึง
Who would have thought?
มา มาเอาไปเลยตีนะ เป็นการเล่นครั้งแรกนะเนี่ยแต่ก็ไม่ตายเว้ยยังรอดมาได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอของเลย drop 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 เร็ว
Could use some supplies here.
ไม่มีใครโดนนะโดนใครบ้างโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่เร็วเร็วกูต้องการกระสุนเร็ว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 มาลูกสุดท้ายอ้าว reload reload ก่อน reload ก่อน มา เฮ้ยเริ่มน้อยแล้วถ้าเริ่มน้อยก็เริ่มชิวตบด้วยปืนตบด้วยปืนตบไม่โดนเดี๋ยวแป๊บตีนี่ล่วงล่วงล่วงมาเลยมาเลยโอ้โหโอ้โหผิวมากผิวมากนะครับยิงยิงเละ ตัวต่อไปครับตีพี่เก๋าอ่ะพี่ ไอ้นั่นยิงพิษ มานี่เลยมึงตีแน่ ล่วง เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยตกกระจาย กูจะไปเอากระสุนเพิ่มไม่ทัน อีกอันเดียว ตอนนี้เอาอีกอันเดียวครับ เปิด
Empty. Oh well.
Activate Airfield Radar Radar แล้วนู้นอีกแล้วเหรอ
That seems to be all the ships in the area.
เฮ้ยพวก เรดาร์นี่แม่งศัตรูโหดแน่นอน
I should be able to remote access the autopilots, but I need a more powerful connection.
เอาละมาแล้วครับ
See if you can activate a radar antenna. There should be one nearby.
เปิดสวิตช์เดี๋ยวต้องซ่อมเหมือนเดิมปะเนี่ย ส่วนใหญ่บางทีมันจะออกแนวเดิมหูมันออกมาจากอันนู้นเต็ม
And done!
เรียบร้อยเสร็จ
Autopilots are activated.
ไปครับ
The director will be pleased.
Reach West Hangar Site โอ้
Get to the next airfield and we'll hopefully bring more of them.
ไปไกลพอสมควรระหว่างนี้ มันตามมาแน่นอน วิ่ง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  ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวลองไปดูว่าจะจบภารกิจไหม ภารกิจโคตรยาวนะครับ ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยต้องเข้าอุโมงค์เหรอ จริงๆมันน่าจะให้เราไปกับไอ้นี่ได้เลย เข้าไปครับมีถ้ำด้วย โอ้ภาพสวยแล้วก็ลื่นมาก frame rate เอาอยู่ไม่น่าเชื่อ อีกประมาณ100 เมตรครับ สะดวกดีครับผม
Great, you're there. Let's get inside the hangars and see if we can find some ships.
อ๋อตรงนี้ก็ยังคงอยู่กับ dropship โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับทุกคนเราก็จะทิ้งท้ายไปเท่านี้เลยแล้วกันครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ถ้าชื่นชอบนะเกมนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับผม